ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map All Star Tower Defense นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวสกุฮะนะครับ หรือว่าชื่อในเกมของเธอนะครับ Leafa นะครับอ่า ซึ่ง Leafa นะครับเป็นตัวละคร ห้า ดาวนะครับ สามารถสุ่มได้จากแบนเนอร์ Z และแบนเนอร์ Y นะครับอืม แล้วก็สามารถ Evo เป็นร่าง หก ดาวได้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราดู stat ร่าง ห้า ดาวกันก่อนนะครับ นี่ เวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับอืมไม่มีธาตุนะครับ เป็นตัวละครยืนพื้นนะครับ แล้วก็จะตี ติดเกียว slow ด้วยนะครับ ค่าวางนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ damage อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดวิโจมตี หนึ่งทีระยะ สี่สิบ นะครับ category นะครับมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ ถ้าเอาขึ้นไหลจะ boost damage สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ไป เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง Let's go โอเคนะ มา มาถึงแล้วก็วางเลยนะครับใช้เงินวางนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ นะ นี่วางเลยนะครับ การโจมตีนะครับ ก็จะเป็น circle แบบนี้เลยนะ วงก็จะเล็กๆหน่อยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราดูแอนิเมชันกันดีกว่านะครับ อ่า ก็จะพุ่งไปปาดนะครับ ใช้ซอส skill นะ อ่ะ พุ่งไปปาดนะครับ อย่างนี้เลย แอนิเมชันมันจะช้านิดนึงนะครับโอเค อ่า ตัวละคร Leafa นะครับ อัพได้ทั้งหมด สี่ ขั้นนะครับ แล้วก็วางได้มากกว่าหนึ่งนะ นี่ อัพขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ damage จะเป็น สองหมื่นสามพัน นะครับ อ่า ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ damage จะเป็น สี่หมื่นสองพันสามร้อย นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน ห้าพัน นะครับ damage จะเป็น หกหมื่นเก้าพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ damage จะเป็น สองแสนเก้าหมื่นหกพัน นะครับ จาก เจ็ด วินะครับ เป็น เก้า วิ ระยะเป็น เก้าสิบ นะครับ อ่ะ แล้วก็แอนิเมชันใหม่นะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ จะตีติดเกียว slow นะ นี่ โอเค แล้วก็สลับ Leafa นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ อ่า สองหมื่นห้าพัน นะครับ โอเค ถือว่าโอเคนะครับ อ่า ให้ดูแอนิเมชันก่อนนะ นี่นะครับ ก็จะพุ่งไปปาดเหมือนเดิมนะ แค่เปลี่ยนสีนะครับ จากสีแดงเป็นสีเขียวเนาะ เออ แล้วก็จะตีติดเกียว slow ด้วยนะครับ นี่เห็นปะ อ่า โอเค มาจะ buff ให้ดูนะครับ นี่นะครับ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จะอยู่ที่หนึ่งล้าน อ่าหนึ่งล้านสามหมื่นนะครับเก้าวิโจมตีหนึ่งทีระยะหนึ่งร้อยแปดนะครับ โอเคไปเราไปดูร่างหกดาวกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ let's go โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู Leafa ร่างหกดาวกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง ทำการ evo ก่อนนะครับ evo ไปเลยซึ่งวัตถุดิบในการ evo นะครับก็ใช้ Leafa ห้าดาวสามตัวนะครับแล้วก็วัตถุดิบก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็คิว สี่พันห้าร้อย คิวนะอ่ะ evo ไปเลย นี่ โอเค ใส่มาเลยนะครับ โอเค ล็อกไปเลย ซึ่ง Leafa นะครับร่างหกดาวนะครับเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเป็นธาตุพืชนะครับมี skill กดนะครับเป็นตัวละครยืนพื้นนะครับค่าวางนะครับอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ damage อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับสามวิโจมตีหนึ่งทีระยะสี่สิบนะครับ category category นะครับมีทั้งหมดหกตัวถ้าเอาขึ้นไหลนะครับจะ boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไปดูกัน อ่าถ้าเอาขึ้นไหลก็จะเป็นแบบนี้เลยมีออร่าด้วยนะครับ โอเค ไปครับ โอเคไป เราวางกันเลยนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะอืม นี่ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอืมออร่าเขียวๆการโจมตีนะครับก็จะเป็น Circle เอ โอ อี นะครับวงก็จะเล็กๆหน่อยนะครับไปดูแอนิเมชันกันดีกว่าครับ อ่า ก็จะใช้พลังของเธอนะครับอืม โอเค แค่นั้นแหละ โอเคนะครับอ่ะ Leafa นะครับอัพได้ทั้งหมด เจ็ดขั้นนะครับแล้วก็วางได้มากกว่าหนึ่งนะโอเค อ่ะอัพขั้นแรกนะครับใช้เงิน หนึ่งพัน นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน ห้าพัน นะครับ damage จะเป็น สามหมื่นเก้าพันหกร้อย นะครับระยะเป็นหกสิบนะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่นะครับ อืม โอเค อ่ะแอนิเมชันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับแค่ระเบิดรัวกว่าโอเคขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะครับ damage จะเป็น หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน สี่หมื่นห้าพัน นะครับ damage จะเป็น สองแสนหนึ่งพัน นะครับเป็นอ่าจากสามวินะครับเป็นห้าวิระยะจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบนะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ อ่า เอ โอ อี ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เหมือนจะยังไม่ตีแอร์นะอ่ะ โอเค อ่าแอนิเมชันนะครับ ก็จะเสริมพลังให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ฟันออกไปก็จะเป็นการระเบิดแบบบึ้มบึ้มบึ้ม โอเค อ่ะขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินหนึ่งแสนนะครับ damage จะเป็นสี่แสนสองพันนะครับ แล้วก็เป็น skill กดนะครับ อ่า skill buff นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายที่หลังนะครับว่า skill buff เป็นยังไงนะอ่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะอยู่ในขั้น late อยู่นะครับขั้นต่อไปนะครับอ่ะใช้เงินห้าแสนนะครับ damage จะเป็นหนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นนะครับจากห้าวินะครับเป็นแปดวิระยะนะครับจากเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับ เอ แอล อี ก็จะเล็กลงนะครับ โอเค ดูกันครับ อ่าก็จะเป็นทอร์นาโดแบบนี้เลยนะอ่ะแล้วตัวของ Leafa นะครับจะเพิ่มเลือดบ้านด้วยนะเนี่ยเห็นปะ อ่าเพิ่มประมาณ เจ็ดแสนอ่าเจ็ดแสนนะ โอเค ขั้นต่อไปนะครับใช้เงินห้าแสนนะครับ damage จะเป็นสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นนะครับระยะนะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบนะแล้วก็แอนิเมชันใหม่ อ่าก็จะเปลี่ยนเป็นโคนนะครับ โอเค อ่าก็เป็นการฟันรัวๆแล้วก็พุ่งไป โอเคก็จะเพิ่มเลือดบ้านด้วยนะครับนี่ นี่พออัพตันนะครับจะเพิ่มเป็นสิบห้าล้านนะใช่ไหม น่าจะใช่นะ โอเคซึ่ง skill นะครับเป็นการ buff นะครับซึ่งมันจะ buff แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้วางแล้วก็กด Leafa buff นี่นะครับ buff แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ buff ระยะด้วยนะครับ อ่า โอเค เหมือนจะ buff ระยะไม่เยอะนะครับโอเค ซึ่ง Leafa นะครับหนึ่งตัวนะครับใช้เงินอยู่ที่อ่า หนึ่งล้าน หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับ ไปเดี๋ยวเรา buff ให้ดูกัน นี่ buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage จะอยู่ที่สิบสามล้านแปดแสนนะครับแปดวิโจมตีหนึ่งทีระยะหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ แล้วก็ถ้า buff แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวใช้ตัว Leafa buff ดีกว่านะ ซึ่ง Leafa นะครับจะจะ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ขั้นนี้เลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี่ ปึ๊บ นี่เห็นไหมทุกคนอ่ะ และอ่ะ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage อยู่ที่สิบห้าล้านนะครับแปดแสนแปดวิโจมตีหนึ่งทีระยะหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น ตัวละครที่ดีมากเลยนะครับสำหรับ Leafa นะเออเล่นง่ายกว่าเมอร์ลินนะครับเมอร์ลินมันใช้ตังค์เยอะนะกว่าจะ buff แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ซึ่ง Leafa มันเล่นง่ายกว่านะครับ แถมยังเพิ่มเลือดบ้านให้เราด้วยนะนี่ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายการเพิ่มเลือดบ้านของ Leafa ให้ฟังนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมานะ ตัวของ Leafa เนี่ยครับ มันจะเพิ่มเลือดบ้านตาม damage ของตัวเองเลยนะครับ เห็นตอนนี้ damage สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นใช่ไหมอ่ะผมกดนี่ นี่นะครับ เลือดบ้านนะครับ จะเพิ่มตาม damage ของ Leafa เลยนะอ่ะแล้วถ้าเกิดเรา buff ให้ Leafa นะครับ เลือดบ้านมันก็จะเพิ่มตาม damage นะ buff ปุ๊บ นี่นะครับสิบห้าล้านนะเอากด นี่เห็นไหมครับ จะเพิ่มสิบห้าล้านนะ แล้วก็จะเพิ่มทุกตัวด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับ Leafa นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากนะครับ เพิ่มเลือดบ้านได้ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมแล้วก็ buff ระยะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่าถือว่าดีมากเลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ